คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นี่นะนี่ก็เลยไปซื้อสุดในกระเป๋านี่นะ
ถึกมัด ถึกมัดบ้านบ่ครับปู่
แม่น ง่วยพ่อใหญ่อันนั้นเขียนให้เพิ่นเนาะ เจ้าซื้อสองคู่นี่ พ่อ บอกก็เจ้าว่าดันที่เจ้าซื้อเลขซุ้มอื่นนั่น ให้ไปถอนออกเบิดให้มาซื้อสองคู่นี่เขา ที่ข้อยเขียนให้นี่ว่ะ
ปู่บอกบอกเพิ่นมาเข้าฝัน
แม่นบอกเขาเจ้าละ
อ๋อปู่บอกอัน
แม่น ผู้เพิ่นมาเข้าฝันนั่นผู้หญิงผมยาวๆ
จ้า
อายุก็บ่หลายเด้ ผมยาวๆตกนี่ล่ะ
ตกกลางหลังบอกครับปู่
แม่น ตกเลาะเพียเลาะแอวเพีย
ค่ะ
แล้วว่าหันปู่กลับมาเอาเลขที่ว่าซั่น เออกลับมาเอาเลขแล้วว่ะ ก็ซั่นเดี๋ยวสิเขียนให้ได้ว่าซั่น
ค่ะ
เข้าไปในเฮียนเขียนมาให้ศูนย์ห้ากับหนึ่งห้า เขียนให้สองคู่แค่นั้น
เพิ่นเขียนให้สองคู่
แม่น ศูนย์เขียนให้ศูนย์ห้ากับหนึ่งห้าไหม
ค่ะ
เพิ่นเลยว่าบัดนี้เพิ่นเลยย้ำว่า ให้ย้ำไปที่อันหาศูนย์เด้อว่าซั่นศูนย์ห้าเด้อว่าซั่น คันปู่สิเอาหาหนึ่งก็เอารถว่าซั่น ห่วยเพราะว่าปู่ว่าเลขมันบ่มีศูนย์
จ้า
ปู่เลยบ่เอาหาศูนย์
งวดก่อน
แม่นเลยตัดทิ่มไปเลยเอาแต่หาหนึ่งอย่างเดียวเลย
สาม
เจ็ดห้าหนึ่งเนาะปู่เอา บอกให้บ้านทุกเจ้าถือทุกเจ้าซื้อรถเจ็ดห้าหนึ่งนะ
ปู่บอกเพิ่นเจ็ดห้าหนึ่ง
แม่นบอกให้บ้านเขาเจ้า
มันออกเก้าห้าหนึ่ง
ว่าเก้าหาหนึ่งเขาเจ้าพอเลขออกเขาเจ้าห้องกากาอยู่ครับบ้านเนาะ
ว่า แต่ว่าก็แห่งได้สองตัว
งานได้สองตัว เขาเจ้าในบ้านเขาเจ้าว่าพ่อใหญ่อันนั้นแห่งกัก ขี่รถมาทาง <coughs> โอ้ยบ่ถือแตะหมานี่แล้วบ่ถือแตะหมานี่แล้วอยู่
เลขออกเลขออกปุ๊บขี่เขามาวัดเลยบ่ปู่
<laughs> จุ
อ๋อ
ไปถามจุ่มปสไปถามอันพ่อใหญ่ถือบ่ล่ะว่าซั่น โอ้ยบ่ถือแตะหมานี่แล้วว่าซั่น
ว่า
นางเว้าอยู่นี่ล่ะว่าซั่นเพิ่นเขียนให้แท้ๆยังบ่ซื้ออยู่ว่าซั่น โอ้ย เขียนให้สองตัวห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง
เพิ่นเขียนให้ปู่
งาน ผู้หญิงน่ะเขียนให้ ผู้แล้วเก็ดใส่
ค่ะ แต่เพิ่นเขียนให้แต่ ศูนย์ห้ากับหนึ่งห้า
ห้าห้าศูนย์
ห้าศูนย์กับ
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
แม่น
ปู่เลยเอาเจ็ดไปใส่
เออแล้วเอาเจ็ดไปใส่ เพราะว่าปู่เป็นเจ็ดเด้
จ้า
เป็นพระ
อันนี้ปู่บอกอันไทบ้าน
แล้วบอกเจ็ดหาหนึ่งซื้อเลยเจ็ดหาหนึ่งเจ็ดหาศูนย์ซื้อรถว่ะ
ถอนออกที่ซุ่มที่ซื้อไปถอน
เออซุ่มซุ่มซื้อไปหันซุ่มเจ้า ให้ไปถอนมาแล้วก็มาหลุมใส่สองคู่นี่ว่ะ
อ่า
ผู้เฒ่าว่าโอ้ยบ่ถอนแล้วหาเทียมมันบ่ออกกันเดี๋ยวปู่ว่าซั่น <laughs> เว้ยเจ้าจะเบิ่งบ่เสียข่อยว่ะ โอ้ยพอดีออกมาก็โอ้ย โอ้ยใครเสียปู่ซะว่าซั่น
สะอ่อนนำอันไทบ้านเพิ่นผู้เพิ่นถืกเนาะปู่
นี่นะเออครับ
ก็แม่นเพิ่นบ่ได้ลงทุนอันอันก่อนไปก่อนน่ะเนาะ
อืม
แตเลขปู่นี่ต้องรอมื้อ
ต้องรอมือใกล้มือออก
มื้อเช้ามื้อออก
แม่น กับมือนี่แหละต่องวดนี่แหละ
ค่ะ
เพราะว่ามือต่องวดมันแบบดังคักดีว่า ปู่ก็ไปถอนคือกันของปู่
อ๋อเพิ่นว่าได้ลาวสามบาทอยู่ปู่ว่าซั่น <laughs> สองสอง
<laughs> เออนั่นนะก็สองสองนั่นนะ ก็ยังว่ารูดตัดมันมีสองมีสองมีหนึ่งหนึ่งสองสองสามสามที่ปู่ให้ไป
โอ้
เลขสี่ตัวมันมีสี่ สี่สามศูนย์สาม แล้วก็ สองศูนย์สองนะ ว่ากันเลขสี่ตัวก็เอาเอาสี่ใส่จังสิแหม
โอ้ที่ปู่ให้เพิ่นเมื่อวานนี่
แมน
อ่า
ก็เลยว่าให้รูดตัด ห้าน้อยพี่ไปก็ได้
มื้อวันศุกร์เนาะปู่มื้อวันศุกร์
เออ ไปอัน จังไปอันนั้นท่านดอก
อ่ะเดี๋ยวท่านไหนที่รอลาวเดี๋ยวก็เดี๋ยวรอลาวมื้ออื่นเดี๋ยว เดี๋ยวให้ปู่เฮ็ดให้นำเดี๋ยวใจเย็นๆนะคะแต่ว่ามื้อนี้ตอนนี้เดี๋ยวขอฟังความฝันปู่เนาะค่ะฝันนั่น
<laughs>
ต่องวดไหมคะปู่
เออฝันตองวดฝันตองวดหัน ผู้หญิงผู้เก่าหั่นล่ะ
ที่ว่ายายพรน่ะแม่นบ่ปู่
แม่นผู้หญิงผู้เก่าล่ะเอาลูกแก้วมาลูกแก้วที่อัน ที่คือเอามาให้
ที่ให้สั่น
คือ แม่นที่มันจะกันสั่น
จ้ะ
เพิ่นเลยว่าเห็นบ่ว่าซั่น ห่วยเห็นหยังน้อว่า เห็นบ่ว่าซั่นเพิ่นเลยเอาเข้ามาใกล้ๆปู่นะใกล้ๆตาปู่แม่
ค่ะ
เห็นไปแล้วว่า ปู่แนมเบิ่งอยู่นั่นอ้าวมันเห็นเลขสี่สี่ไหม
โอ้
อยู่ในลูกแก้วนะ
ปู่เห็นอยู่ในลูกแก้วที่มันบอกเบิ่ง
เออ เห็นไปแล้วว่า ห่วยปู่ก็ห่วย แนมเบิ่งเอ้ามันเลขสี่สี่ตัวนี่ว่า พอดีก็หูเมียขึ้นมาก็เดือยขึ้นมาก็มาเขียนไว้เลยสี่สี่ศูนย์เลยลูกแก้วมันกลมๆเลย
ค่ะ
ลูกหนึ่งเด้อไผสิตีสี่หนึ่งก็ได้กันแล้วแต่แล้วแต่เด้อ
ลูกแก้วลูกหนึ่ง
แม่น ลูกแก้วลูกหนึ่ง
แต่ว่าปู่เห็นน่ะสี่สี่
เออเห็นสี่สี่อยู่ในลูกแก้วนะ
เพิ่นเพิ่นแห่งบ่ได้บอกเลยบ่ได้เขียนให้
บัวบ่ได้บอกเราว่าเบิ้งว่าท่านเห็นบ่เราว่า
จ้ะ
เราบอกเบิ้งแล้วเราจับมาจังซี่ลูกแก้วมันม้วน
จ้ะ
เพิ่นบ่ได้ให้จังซี่ดิเพิ่นให้จังซี่นะ
อ๋อเพิ่นจับยกขึ้น
เออจับเอาเอาสองนิ้วนี่คล้องมาแหมจังซี่นะ
จ้ะ
จังซี่ล่ะ ลักษณะ บูเลยตีสี่สี่ศูนย์เจ้าไผสิตีสี่หนึ่งก็ตี
อ๋อแต่ปู่นี่แปลออกมาสี่สี่ศูนย์
แม่น ไผสิตีสี่สี่หนึ่งก็ได้
เป็นสี่หนึ่งศูนย์ได้บ่ปู่
ได้คือกัน แต่ว่ามันผัดอยู่ในลูกแก้วมันมีสี่สองตัวนี่ล่ะ
โอ้ แม่นแม่น
แม่น
ปู
เห็นบ่
จ้า
คันเฮาสิเอาก็เอา คันตัดสี่ตัวหนึ่งออกก็เฮาสิเอาสี่หนึ่งศูนย์ ศูนย์หนึ่งสี่ก็ว่าไปจังซี่นะก็แล้วแต่ผู้สิตี
แต่ว่าปูเห็นเลขกันในลูกแก้วสี่สี่
เออในลูกแก้วมันเป็นสี่สี่อยู่ในหั่น
สองสี่สลับปู
จักแล้ว
สี่สองโตเนาะ
เนาะ ก็บ่แน่แล้วก็ยังว่าตีเอา เอฟซี
ให้เอฟซีตีนำ
ตีเอาแต่ว่าเออต้องลองเบิ่งกันรอเบิ่งกัน อันนั้นพุ่นก่อน
เพิ่นมาย้ำให้อีกเนาะปู
แม่น
แต่ว่าปู
ต้องรอก่อน
ตีน่ะสี่สี่ศูนย์
แม่นผู้ตีสี่สี่ศูนย์
เดี๋ยว เอฟ ซี กับฟังเบิ่งเนาะค่ะเพราะว่าก็สิเขียนตามที่ปูเขียนแต่ว่า
เออ เออ
สี่สี่สี่สองโตกับเป็นสี่สองนำก็ได้เด้เนาะปู
ได้คือกัน แม่นได้คือกันเป็นสี่สองเพราะว่ามันอยู่ทั้งในลูกแก้วเด้
จ้า มันอยู่ข้างใน
แม่นเป็นสี่สองก็ได้คือกันก็แล้วแต่ แต่ผู้สิตีดอกว่าแต่ว่าต้องรอรอมือใกล้ๆมือก่อน
คันได้มาตามความฝันปู ตามสองมื้อคืนหลังที่ปูฝันพอปูฝันตรงว่าห้าน้อยมันก็ออกสี่สี่หนึ่งกับสี่สี่ที่ปู
ก็นั่นละก็ยังบอกว่าดัน เอาพากันไปสิเอาไปห้าน้อยไปก่อนก็ได้
คันแม่นผู้ใด บ่ได้มาตามปูก่อนนั่นนั่นเนาะค่ะ
นะ แม่น
แต่ว่าช่องอื่นเพิ่นมาก็น่าสิคัน เอฟ ซี เอาไปลงทุนนำเพิ่นอาจสิได้
แม่น ก็บอกอยู่ได้ล่ะบอกทั้งสองเพิ่นอยู่ได้ล่ะว่า กันนั้นก็รูดแต่ แต่พี่ลาไปเลขใหญ่ก็รูดรูดบ่ต้องไปนั่นดอกว่า
จ้ะ เพราะเลขปูนี่เคยเคยมาตามนะ เพิ่นสิให้ค่ากับข้าวรายวันไปก่อน
เออนั่นล่ะ
แล้วค่อยฮอดรัฐบาลไทย
จังฮอด แม่นจังฮอดพุ่นก็บอกเพิ่นอยู่ว่าพอได้ซื้ออัน ปลาทู เอาหัวมันให้คนกินโตมันเอาให้แมวซั่นเนาะ
<laughs> ปูแปลออกมาได้สี่สี่ศูนย์ตัวเดียวแม่นบ่คะ
แม่นสี่สี่ศูนย์ตัวเดียว อัน สี่เจ็ดนั่นน่ะ สี่เจ็ดอัน ปู่อันนั้น เจ็กมาศูนย์ให้
โอ้
เจ็กผู้หญิงศูนย์ให้
อันนี้ฝันขึ้นต่อมาบ่คะปู
แม่นฟันขึ้นต่อมาพอดีปู่เอาเลขศูนย์นี่เราไปเสี่ยง
จ้า
เอาเลขสี่สี่ศูนย์นี่เราไปเสี่ยงเบิ่ง ฝันว่าเก๊กมาศูนย์ให้บาดนี้อ้าวเก๊กผู้หญิงเด้
เก็บผู้เงี้ยงมาศูนย์ให้
แม่น
ปูและตีผู้เงี้ยงเป็นสี่บ่ปู
ปิดหาก็ได้ แต่ว่าปู่น่ะมาตีเป็นหา แต่ว่าปู่แล้วสี่ใส่ซื่อ
อืม
เพราะว่า มันคืองวดนั่นนะงวดที่มันออกสี่สี่เห็นบ่
จ้า
ที่ผู้หญิงสองคนย่างกับเพื่อนสองคนนั่นน่ะ
จ้า
มันสิเป็นสี่สี่จังซี่แหม้
โอ
ปู่ก็เลยตีสี่เจ็ดสี่ซะนะ เจ็ดสี่สี่เจ็ดนะ
สี่เจ็ด เจ็ดเป็นเจ็ดบ่ปู
แม่นเจ็ดเป็นเจ็ดเด้
และสี่เจ็ดตีง่ายๆ
เออใส่สุดจีนนี่ไหม
อืม ปูเขียนขึ้นกระดานไว้จะมีสี่สี่ศูนย์กับสี่เจ็ดเนาะจ้ะ
ตอนนั้นแหละ เขียนเป็นกระดานไง
แล้วก็
แต่ว่าโอ้เลขคำนวณงวดก่อนเข้าสามตัวเป๊ะโอ้ยบ่ได้เบิ่ง เขียนอันคำนวณไว้แล้วหันบ่ได้เบิ่งว่ามันมันหลุดดู
จ้ะแล้วงวดนี้ปูได้คำนวณบ่จ้ะ
คำนวณก็ได้ตัวเดียวกันเปลี่ยนแต่หกตัวเดียว
ตัวใดจ้ะปู
สี่ศูนย์หก
อ๋อคันเลขคำนวณปูเนี่ยมันจะเป็นสี่ศูนย์หก
แม่น
อืม คำนวณเนาะค่ะ
เออ จังว่าโอ้ยบาดนี้งวดมันคือเข้ากันคักแต่เนาะกับงวดก่อนบัดสี่สี่ศูนย์นั่นเขามาตี หาเทียเพิ่นเอา ลูกแก้วอันหนึงก็สิไปตีศูนย์ปฏิว่าอีกกันบ่ล่ะ
จ้า
หาเทียเพิ่นให้สี่สี่หนึ่งมันนั่นดิ ตัวก็ต้องรอมือพุ่นละอืม
ให้เพิ่นมาย้ำให้อีก
แม่น เพิ่นจะมาบอกนั่นเด้อดอก
จังสิปู่จังสิมั่นใจพร้อมเนาะ
แม่น